ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณมีการ์ตูนในดวงใจไหมครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่พอโตมาแล้วเนี่ยอ่านการ์ตูนนะครับหรือว่าดูการ์ตูนน้อยลงมากๆเลยนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าแปลกใจนะฮะเพราะว่าในวัยเด็กเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนน่าจะชอบดูการ์ตูนนะฮะเคยเปิดช่องเก้าการ์ตูนนะฮะเคยเปิดดิสนีย์การ์ตูนคลับนะครับตอนเช้าๆแต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะพอเราโตมานะครับเวลาที่เรามีให้กับการ์ตูนเหล่านี้เนี่ยมันน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเรากลับมาดูการ์ตูนพวกนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกอีกแล้วนะฮะ แต่ว่าทีนี้นะผมเชื่อว่าถึงแม้วันนี้เราจะดูการ์ตูนกันน้อยลงนะครับแต่เราก็น่าจะมีตัวการ์ตูนในดวงใจนะฮะตัวการ์ตูนที่เรานึกถึงเวลาที่เราจะต้องนึกนะฮะว่ามีการ์ตูนอะไรบ้างที่เราเคยดูเคยผ่านตามาบ้าง วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องราวของการ์ตูนแต่ว่าไม่ใช่ตัวการ์ตูนตัวนั้นนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องราวของนักเขียนการ์ตูนนะฮะ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวการ์ตูนอะไรแล้วก็จะเป็นนักเขียนท่านไหนถ้าเกิดพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะผมไปเจอมาจากบทความซึ่งเขียนไว้นานมากๆแล้วนะฮะก็คือเขียนมาตั้งแต่ปี สองพัน แล้วนะครับนั่นก็คือโอ้โหเกือบยี่สิบปีที่แล้วโดยที่บทความนี้เนี่ยผมไปพบอยู่ในเว็บไซต์สารคดี ดอท คอม นะฮะได้พูดถึงเรื่องราวของนักเขียนการ์ตูนคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Charles M. Schulz นะครับ พอพูดชื่อแบบนี้นะฮะหลายคนอาจจะยังงงนะฮะว่าเอ๊ะเขาคือใครนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมพูดถึงชื่อที่มีชื่อว่า Charlie Brown สนูปี้ไลนัสแล้วก็ลูซี่ หลายคนน่าจะเริ่มร้องอ๋อนะฮะแล้วก็นึกถึงพวกการ์ตูนช่องๆนะฮะที่อยู่ในหนังสือพิมพ์นะครับอยู่ในนิตยสารต่างๆนั่นเป็นผลงานของผู้ชายคนนี้นั่นเองนะฮะซึ่งถึงแม้ว่าตัวการ์ตูนของเขาเนี่ยจะได้สร้างความสุขให้กับผู้คนมากมายนะครับแต่ว่า ชาลส์มอนโรชูสนะฮะซึ่งเป็นชื่อเต็มของ Charl M Schulz เนี่ยนะครับเขาบอกนะฮะว่าชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้มีความสุขนะฮะไม่ได้สร้างความสุขให้กับตัวเขาเลยนะครับเพราะว่าชีวิตในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาเกิดนะฮะที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในครอบครัวของช่างตัดผมนะฮะ แล้วเขาเคยเขียนในหนังสือชีวประวัติของเขานะครับว่าในอดีตเนี่ยเขามีความทุกข์มากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะจากการที่เขาจะต้องไปโรงเรียน เพราะเขาบอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณครูนะฮะหรือเพื่อนของเขาเนี่ยต่างก็ชอบที่จะแกล้งเขานะครับแล้วก็ นั่นทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่เคยชอบโรงเรียนเลยนะฮะเวลาที่ไปสอบเนี่ยก็จะได้คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยทำให้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็ไม่สุงสิงกับเพื่อนนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยชูสเนี่ยเขามีความรักในการ์ตูนนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันสืบทอดมาจากคุณพ่อของเขาเพราะว่าพ่อของเขาชอบอ่านการ์ตูนช่องในหนังสือพิมพ์ทุกวันเลยนะฮะ ชูสเนี่ยเขาก็เลยฝึกวาดภาพการ์ตูนเนี่ยในสมุดเรียนนะฮะโดยเริ่มจากภาพป๊อปอายนะฮะโดยเมื่อเรียนชั้นมัธยมปีสุดท้ายเขาตัดสินใจนะฮะที่จะสมัครเรียนศิลปะทางไปรษณีย์แล้วก็เขาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะฮะในการที่จะส่งตัวการ์ตูนของเขาเนี่ยไปลงในหนังสือรุ่นนะฮะแต่ปรากฏนะฮะว่าบรรณาธิการหนังสือรุ่นเนี่ยปฏิเสธนะครับที่จะตีพิมพ์ผลงานของเขานั่นถือเป็นความผิดหวังครั้งแรกของเขาเลยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีพยายามนะฮะส่งการ์ตูนของเขาเนี่ยไปตามสำนักพิมพ์ต่างๆนะฮะรวมถึงส่งไปที่ดิสนีย์ด้วยนะฮะ โดยที่ดิสนีย์เนี่ยเอ่อเขาก็ให้คำตอบมานะฮะว่าเหมือนผลงานของเขาเนี่ยผ่านการคัดเลือกรอบแรกนะฮะแล้วก็ชูสเนี่ยก็ตั้งใจอย่างมากเลยในการที่จะปรับปรุงผลงานของเขานะฮะแล้วก็ส่งผลงานไปอีกเป็นครั้งที่สองปรากฏว่าครั้งนั้นนะฮะทางดิสนีย์เนี่ยก็ตอบมานะครับว่าผลงานของเขาเนี่ยไม่ผ่านการพิจารณา นั่นก็เป็นความผิดหวังอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ทำให้ชูสเนี่ยเขารู้สึกแย่มากๆเลยว่าผลงานของเขาเนี่ยมันไม่ดีนะครับ ว่าแล้วนะฮะชูสก็เลยหยิบดินสอนะฮะหยิบปากกาขึ้นมานะครับแล้วก็วาดตัวการ์ตูนขึ้นมาใหม่นะฮะซึ่งเป็น Charlie Brown นั่นเองนะครับโดยที่ Charlie Brown เนี่ยเขาบอกว่าชูสได้ใส่บุคลิกต่างๆนะฮะแล้วก็ประสบการณ์ในอดีตต่างๆของเขาเนี่ยลงไปในตัวการ์ตูนตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้น Charlie Brown เนี่ยเป็นตัวการ์ตูนที่ค่อนข้างมีความวิตกกังวลนะฮะเป็นตัวการ์ตูนที่ไม่ได้มีความสุขนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะฮะเรื่องราวตัวการ์ตูนตัวนี้นะฮะกลับไปเตะตานะครับ United Feature Syndicate ในนิวยอร์กนะฮะ โดยบริษัทเนี้ยได้ตกลงรับงานของเขานะครับ แต่ว่าขอเปลี่ยนชื่อเรื่องนะครับจาก Little Folk นะฮะเป็น Peanut ซึ่งตอนนั้นเนี่ยชูสเนี่ยบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยนะฮะ เพราะว่าชื่อ Peanut เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ไร้คุณค่าไร้สาระนะครับ แต่ว่าบริษัทเนี่ยก็ยังยืนยันที่จะใช้ชื่อนี้นะฮะ โดยให้เหตุผลว่า Little Folk เนี่ยมันไปคล้ายกับการ์ตูนช่องอีกเรื่องหนึ่งของทางบริษัทนะฮะ ซึ่งได้รับความนิยมอยู่แล้ว นั่นก็คือ Little Abner ในช่วงที่ตีพิมพ์แรกๆนะฮะ การ์ตูน Peanut เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเลยนะฮะ เวลาที่มีการสำรวจความคิดเห็นของผู้อ่านเมื่อไหร่นะฮะ ก็มักจะติดอันดับสุดท้ายอยู่ตลอดเลยนะครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะฮะ ชูสเนี่ยเขาได้รับรางวัลรูเบนนะครับ ซึ่งเป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับการวาดการ์ตูนนี่แหละนะฮะ นั่นก็เลยทำให้การ์ตูนเรื่อง Peanut เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ของเล่นชิ้นแรกสุดซึ่งสร้างขึ้นตามตัวการ์ตูน Peanut ในปี หนึ่งเก้าห้าแปด เนี่ยก็คือตุ๊กตาสนูปี้นะครับ ซึ่งทำจากพลาสติก จากนั้นนะฮะ การ์ตูนเรื่อง Peanut เนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มีการแทรกตัวการ์ตูนใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบูสต็อกนะครับที่เป็นนกสีเหลืองนะฮะที่อยู่ในเรื่องสนูปี้เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับ รวมถึงพวกน้องสาวของ Charlie Brown นะฮะที่ชื่อแซลลี่บราวน์เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ โดยที่สาเหตุที่ทำให้การ์ตูนเรื่อง Peanut เนี่ยมีชื่อเสียงนะฮะเขาบอกว่านอกจากตัว character ของมันแล้วนะฮะก็ยังมีเรื่องของข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำด้วยนะฮะซึ่งทำให้ผู้คนเนี่ยเวลาที่อ่านการ์ตูน Peanut เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ตลกไม่ได้ขำนะฮะแต่ว่าเวลาที่อ่านแล้วเนี่ยจะได้ข้อคิดนะฮะจะได้สาระอะไรบางอย่างเนี่ยให้ไปขบคิดในเชิงลึกต่อไปนะครับมันก็เลยได้รับความนิยมนั่นเองซึ่งปัจจุบันนะฮะต้องเรียกว่าการ์ตูนเรื่อง Peanut นี้นะฮะเป็นตำนานไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้มีใครเนี่ยที่มาวาดการ์ตูนเรื่องนี้ต่อนะฮะเนื่องจากว่าเป็น สัญญาใจนะครับที่ทาง Charles M. Schulz นะฮะกับทางหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาได้ทำข้อตกลงกันนะฮะว่าเขาจะไม่หาใครเนี่ยมาวาดการ์ตูนต่อนะครับซึ่งตัวของ Charl M. Schulz เองนะฮะเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะหลังจากที่วาดการ์ตูนเรื่องนี้มายาวนานถึงกว่า ห้าสิบ ปีนะฮะโดยเขาได้เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพัน นั่นเองนะครับนั่นก็เป็นตำนานนะฮะของการ์ตูนเรื่อง Peanut นะครับแล้วก็ประวัติของมันนะฮะว่าผู้เขียนเนี่ยเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากมายนะฮะแล้วก็แม้จะเผชิญกับความผิดหวังนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่เคยที่จะละทิ้งความพยายามนะฮะแล้วก็ความฝันที่เขาเนี่ยตั้งใจอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูนเลยแม้แต่วันเดียว ปัจจุบันนะฮะผลงานส่วนใหญ่ของชูสเนี่ยเขาถูกเอาไปจัดแสดงอยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วโลกเลยนะฮะซึ่งรวมถึงพิพิธภัณฑ์ลูฟด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในปี สองพัน นะฮะที่ผ่านมานะครับโหผ่านมานานแล้วด้วยนะฮะ มันมีพิพิธภัณฑ์นะฮะที่ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ Charles M Schulz ได้ถูกสร้างขึ้นที่เมืองซานตาโรซานะครับรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนึกถึงผลงานของเขานะฮะก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้นะฮะช่วงนี้คนไปอเมริกาเยอะเหลือเกินนะฮะไปฉีดวัคซีนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีโอกาสไปอเมริกาก็ยังไงลองแวะเยี่ยมชมดูก็ได้นะครับหวังว่าเรื่องราวของ Charl M Schulz ในวันนี้นะฮะจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนนะฮะที่บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราชอบนะฮะกับสิ่งที่คนอื่นชอบเนี่ยมันอาจจะสวนทางกันนะฮะเราคิดว่าผลงานของเราดีแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจคนอื่นก็เขาบอกนะฮะว่าอย่าละทิ้งความเป็นตัวเองนะฮะให้เราเนี่ยนะครับยึดมั่นที่จะทำในสิ่งที่ตัวของเราเนี่ยชื่นชอบแล้วก็เป็นตัวของเราเองสุดท้ายมันจะนำพาผลดีมาให้เราได้อย่างแน่นอนครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนนะฮะซึ่งมาจาก Charles M. Schulz นั่นเองเขาบอกเอาไว้นะฮะว่า be yourself no one can say you are doing it wrong จะไม่มีใครเลยนะฮะที่มาบอกว่าเราทำผิดถ้าเกิดว่าเราทำแบบที่เป็นตัวของเราเองหรือ be yourself ครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคนสวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.